สวัสดีค่ะ พี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้จันก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับจันนะคะ สักนิดนึงนะคะจะ 7-8 นาทีนะคะ ก็ ประวัติของจันก็มาจากเมืองไทยเนาะ จันเกิดอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นคนศรีสะเกษ แล้วก็อยู่อำเภอกันทรลักษ์นะคะ มี พ่อแม่พี่น้องอยู่ที่นั่นนะคะ จันก็เป็นครอบครัวมาจากครอบครัวที่ยากจนนะคะ เมื่อก่อนก็ครอบครัวก็ยากจนนะคะ อยู่ที่เมืองไทย แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อนะคะ จบป.6 ก็มาทำงานที่กรุงเทพเลยนะคะ เป็นทั้งแม่บ้าน เป็นทั้งเด็กเสิร์ฟ เป็นทั้งพนักงานล้างจาน เป็นทั้งเด็กปั๊มนะคะ เป็นทั้งคนงานก่อสร้างนะคะ ก็ทำมาหมดนะคะ ก็ทำงานก็เป็นทั้ง พนักงานในผับนะคะทำงานเสิร์ฟทำงานผับบาร์อะไรอย่างเงี้ยก็ทำมาหมดแล้วนะคะ ก็ หลังจากนั้นก็เป็นมักกี้ในโต๊ะสนุกด้วยนะคะ ก็ทำไม่ว่าจะงานอะไรก็ทำมาหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อความอยู่รอดเนาะแล้วก็ ผ่านมาเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วสิ่งที่ได้มาอยู่ตรงนี้อยู่ที่และทีนี้ได้มาอยู่ที่เมืองฝรั่งเศสก็ แต่งงานกับชาวต่างชาติค่ะ เคยแต่งงานกับชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็ได้มาอยู่ที่ฝรั่งเศสก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วค่ะนะคะ ทุกวันนี้ก็ทำงานที่ฝรั่งเศสนะคะ อาศัยอยู่ที่เมืองปารีสนะคะ กรุงปารีสนะคะ เป็นเมืองหลวงของฝรั่งเศสเนาะ ทุกคนก็อาจจะรู้จักกันดีนะคะ จันก็ทำงานร้านอาหารค่ะ เป็นกุ๊กธรรมดานะคะ niveau อยู่ที่ chef de partie นะคะ ก็ ทำงานก็ทำงานมาก็ ประมาณ10กว่าปีแล้ว นะคะ ก็ ตั้งแต่มาอยู่ฝรั่งเศสได้1ปีนะคะ ก็ทำงานเลยนะคะ เริ่มทำงานตั้งแต่ปี 2006 นะคะ เริ่มทำงานตั้งแต่ปี 2006 มาอยู่ที่นี่ ก็ดีค่ะ แล้วก็เพื่อนฝูงก็ดีนะคะ support ดี แล้วก็ครอบครัวทางฝ่าย พ่อของลูกก็ ใจดีนะคะ support เราแม่ย่าก็ รักเราแล้วก็เมตตาเรานะคะ อย่างฝ่ายป้าฝ่ายญาติญาติเขาก็เอ็นดูเรานะคะ คอย take care เรา support เราตลอดนะคะ แล้วก็ การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ล่ะคะ ภาษาจันก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ ภาษาจันก็พอ เอาตัวรอดได้ปูปูปาปานะคะ ก็พูดได้ ก็มันมีเพราะว่าภาษาฝรั่งเศสมันจะยากมาก แล้วแบบว่าจันก็ทำงานด้วย แล้วก็ไม่ค่อยมี เวลาที่จะศึกษานะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะศึกษาคือแบบว่าเราก็ทำงานเนาะภาระหน้าที่เราก็เยอะ นะคะ ทำงานก็ มันก็ไม่ค่อยได้พูดกับฝรั่งเท่าไหร่นะคะ นอกจากว่า เขาจะสั่งของหรือว่าเราพูดเกี่ยวกับงาน แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นทางการพูดแบบเป็นทางการหรือภาษาเขาเรียกว่าภาษาที่แบบว่าลึกเข้าไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยจะเข้าใจสักเท่าไหร่นะคะ อย่างภาษาหมอเราก็ไม่ค่อยจะเข้าใจมากมาย ภาษาการเมืองอย่างเงี้ยภาษาที่แบบว่าที่เขาใช้แบบ เชิงลึกอะค่ะ มันก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่ แต่ทีนี้เราก็คือพูดได้ภาษาพื้นเมือง ภาษาแบบพื้นๆ ก็พอไปได้นะคะ อย่างถามทางหรือว่า ทำต้องไปติดต่อเกี่ยวกับ หมอหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเราก็ถามเขาได้อะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ที่นี่เขาก็ไม่ได้ใจไม่ใช่เป็นคนใจดำนะคะเขา ก็ดีนะคะ ก็ อยู่ที่นี่ก็ไม่มีญาติพี่น้องนะคะ มีแต่ญาติฝ่าย ทางของ สามีนะคะ แล้วก็ ญาติพี่น้องของจันก็อยู่ที่เมืองไทยหมดนะคะ แต่จันก็มีเพื่อนที่ดีนะคะที่นี่ จันมีเพื่อนที่ดีแล้วก็คอย support เรา แล้วก็เวลาเรา ผิดพลาดหรือว่าเราล้มมาเพื่อนฝูงก็ คอย support นะคะ คอยดูแลนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือในสิ่งต่างๆ เรื่องเอกสารอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ตอนนี้มีลูกนะคะ ลูกก็ คอยช่วยบ้าง ถ้าเวลาสิ่งไหนที่เขารู้อย่างเช่น นัดหมอให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะ search หาที่อยู่ว่าเราจะต้องไป เดินทางไปตรงไหน แล้วก็จุด แล้วก็ ที่อยู่อยู่ตรงไหนนะคะ นั่งรถเมล์สายอะไรไปนะคะ ลูกสาวเขาก็จะเป็นคน search หาให้นะคะ แล้ววันนี้ก็ไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ เข็ม3นะคะ ก็ไปมาแล้ว แล้วก็ลูกเป็นคนนัดให้นะคะ ลูกสาวอายุ 12 ขวบ เป็นคนนัดหมอให้ แล้วก็ แนะนำให้เราไปตรงนี้ แล้วก็ไปตามที่อยู่ แล้วก็นั่งรถเมล์ไปนะคะ ชีวิตฉันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายค่ะ เพราะว่าจะเป็นคนง่ายๆ เข้ากับคนง่ายนะคะ ชีวิตการงานก็โอเคค่ะ ใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยราบรื่นนะคะ แต่พอหลังๆมาเนี่ยก็ชีวิตก็ราบรื่นดีค่ะ มันก็มีทุกข์บ้างสุขบ้างเนาะ ธรรมดาธรรมชาติ แต่ถ้าเราปรับตัวเข้ากับสถานที่ได้ สถานการณ์ได้ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆแก้ไป อันไหนที่เราแก้ได้เราก็แก้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ การใช้ชีวิตที่นี่ก็เรียบง่ายนะคะ ใช้ชีวิตที่นี่มันเรียบง่าย เพราะว่า เราเข้ากับคนได้ง่าย แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับ บ้านเมืองเขาอะค่ะ <laughs> เข้าใจบ้านเมืองเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยว ถ้า มีเวลาก็จะมาอัดคลิปพูดให้ฟังอีกนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ก็เข้าใจง่ายๆเนาะก็มาพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยว ก็เอาไว้ไปพูดคุยกันที่ไลฟ์สดเนาะคะเนาะไว้เจอกันนะคะ วันนี้ก็เข็ม3เรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันครั้งหน้าคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจจันนะคะ แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ